ที่รักนะอันนี้อ่านอ่านช่องของปายนะครับ ไปดูช่องของเราดีกว่า ขวดละสองขวดร้อยนะครับเราขายของในช่องของเราเลยนะคะตอนนี้ อุ้ยขายดีมากเลยนะรู้ไหมอันนี้คือแบบขายดีมากวันนี้ขายไปประมาณพันขวดแล้ว
อือหือ
สมมติสมมติ
แต่จะพันขวดตัวขายสองขวดร้อยนี่เว้ย
สองขวดร้อยเดียวพอ
สุดยอด
สองขวดร้อยเนี่ยคือขายแค่ห้าร้อยชุดพอเพราะว่าห้าร้อยชุดก็พันขวดแล้วนะครับ
ขายเอาสนุกแล้วขายเอาอะไรเนี่ย
รู้ไหมว่าทำไมขายพันขวดนี่ขวดเล็กเนี่ยสี่ขวดร้อยอีกนะครับเพราะพันงักมือนี่
ต้องต้องหาบาทก่อน
สี่ขวดร้อย
อันนั้นคืออะไรครับ
ที่อาบน้ำบอกยาสระผมขวดเล็กสี่ขวดร้อยขวดใหญ่สองขวดร้อย
อืม
ขายเอาพี่เอาน่อง
ขายเอาหมู
ขายเอาหมู ขายเอาพี่น้องเนี่ยอยู่บ่
เฮียสุชินบอกฟรีโรดสวัสดีครับเฮีย
สมมติว่า เราปวดคันหลังเนาะอยู่คนเดียวเนาะ
พี่ทินสวัสดีพี่ทินด้วยนะครับ
อยู่คนเดียวไม่เคย
ครับสักครู่ครับ ครับ
ที่อยู่แถวห้องเหรอเนี่ย
อ่ะ
ที่นี่ยังไง
จักมันบด
มันบด เอาเอา พบพ่อกันเด้อ
ไป
บ๊ายบาย
กดออกกดออกไปนั่งกดออกไปนั่งกดออกยังไงเนี่ย
บอบอบอออก
เดี๋ยวเอามันออกไปก่อน เดินมันออกไปก่อน ออกไปก่อน
เชิญบอกไปดิ
ออกยังไงสูออกไปไหนบอกไม่ได้สู
ไหนมันไหนเดี๋ยวกูกู ซื้อแล้วนะคะน้องเติงนี่ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
อ่าซื้อแล้ว
เอามันจะคุณจะตัดการเชื่อมต่อผู้จัดโมเมนมันยกเลิกยังไง
เรื่องอะไรล่ะเพื่อนเฮ็ดบ่เป็นเนี่ย
ถ้าสมมติเราเราปิดข้างบนเนี่ยไลฟ์กูจะปิดไปด้วยไหม
ปิด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ้ยอ้วน
บ่ไรมึงกับไรกูนี่แหละสิตัดแล้ว
<laughs> เอ๊ะจังไหนวะ เดี๋ยวมันก็ได้อยู่
เออได้แล้วได้แล้ว ตัดการตัดการเชื่อมต่อไลฟ์ไลฟ์ของคุณจะดำเนินต่อไปหลังจากที่คุณตัดการเออเออตอนนี้แหละแม่ละ
แม่อยู่จ้ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน
เออ น้ำนาซาเย อืม ขอบคุณรถไฟด้วยนะครับ เอ้ยใครอะมา แม่อบเหรอ พี่คือใครพี่คือป๊ายปายโอริโอ้ค่ะปีนี้ได้รู้จักนะ สำหรับคนที่ผ่านผ่านไปผ่านมาสามารถแวะชมไป กินอาหารญี่ปุ่นในวันนี้ได้นะครับ มันคืออะไรหอมย่างเหรอ ไง
เจ้าขยายออกตัว เออ นั่นแหละมันก็เลยอะไรแบบ ก็ของเก่าเลย อันนั้นเอาส่วนลงไปบนก็สโลว์แล้วนะ ก็สโลว์แล้วก็เลยเจ้าเลยขยาย
พรุ่งนี้งานกี่โมงงานน่าจะเป็นช่วงเย็นๆครับ
ลงไปด้วย เลย แบบ ก็คือเลย หลาย
อ๋อเป็นคนศรีสะเกษครับ
ทีนี้พี่ต้องทำรหัส
แล้วแวะไปไหนทำไมมาคนเดียว
ที่ลืมเรา
<laughs> เออก็แยกย้ายกันไปเติบโตสักวันครับผมมากินข้าวไปมากินข้าวแป๊บเดียวเราก็เข้าห้องพักผ่อนแล้ว
ปกติพี่จะทำขั้นตอนตอนตอนบ่ายโมงสี่โมงสี่โมงพี่จะทำห้าทุ่มก่อนแล้วพี่ค่อยมาเอาลง ส่งแล้วค่อยมาลง
พี่
ห้าทุ่ม
พี่เขาถ่ายรูปให้ด้วยนะ มารอดูว่าถ้ารูปที่ปลายโพสลงเฟซแล้วมันจะหล่อเปล่าพี่เขาเป็นคนถ่ายให้
ถ้าจะย่อก็ตอนที่จะที่จะรวม
เอาไหมว่าว่ายน้ำไหมวันนี้ ชุดว่ายน้ำหายตากไว้หลัง ตากไว้ตรงระเบียงแล้วมันปลิวหายไปไหนก็ไม่รู้
แล้วทำไมถึงรู้ไหมเพราะว่า มันอะแพ้ตอนป้องกัน ตอน อะไร ที่มันเป็นแบบนั้นอะตอนแรกๆเลย อืมแต่ได้มันเยอะ
อืม
ไปละ
ไข่หวาน ชิมดูเฉยๆตอนนี้พี่อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ แต่บ้าน บ้านมีอยู่ที่ศรีสะเกษอ๋อมีอยู่ที่ขอนแก่นครับ อร่อยอ่ะ อยากมีบ้านที่พิจิตรไหมอ่ะ ทำไมอ่ะ ซี เอ็น พี มีฮูดไหม มีเสื้อยาวครับแขนยาว ไว้ใส่หน้าหนาวเท่ๆ เปิดบัญชีกฐินไหมอ๋อเป็นบัญชีทางวัดครับ รอบนี้เราจะไม่เปิดบัญชี แต่เราว่าเราใช่พี่สิงห์นะ หน้าตาคล้ายๆใช่เลย แต่ต้องไปทันพี่เขารีบเดิน พี่สิงห์ไม่ใช่พี่สิงห์ มีแผนจะทำกระเป๋านักเรียนไหม มีแผนทำกระเป๋าให้ คุณพี่ๆแม่ๆครับแล้วรอดู ไปเชื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่ เพราะว่าแม่ไปยังชอบเลย อร่อยอ่ะ เป็นศิษย์เก่ากรวเหรอครับใช่ครับจบจากโรงเรียนกันทรวิทยา รุ่นที่ สามเก้าปะ พี่จำไม่ได้อะ พี่น่ามีงานในวงการบันเทิงไหม น่าจะมีครับ ไปดีกว่า เดี๋ยวผมจะขอตัวก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวจะเช็คบิลแล้วก็จะไปละ รักและคิดถึงทุกคนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันบายบาย